ครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ Balance Cantilever Bridge BC หมายเลข1นะครับด้านล่างครับแม่น้ำลพบุรีฮะ โอ้โหมีคนตกปลาเยอะแยะเลยนะครับน้ำขึ้นสูงมากนะครับ <laughs> ดูปลาก่อนนะครับ <laughs> โอ้โหเดี๋ยวพี่ปลาเยอะเลย
เอากันไหม
เดี๋ยวโอ้โห ที่ตกวันเองเนี่ยโอ้โหเป็น10 คันเลยอ่ะไปตัวที่6นะครับ ส่วนตรงโน้นเนี่ยมันตัวสุดท้ายที่7แล้วนะครับเดี๋ยวรอเทคอนกรีต โอเคครับเดี๋ยวจำตรงจุดนี้ไว้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเดินตรงนี้มา1 span นะครับมันก็จะมีเหลือช่องว่างประมาณสัก6 เมตรนะครับโอเคครับในที่สุดเราก็ได้ถึงจุดที่เราล็อกตูดแล้วนะครับ ล็อกแล้ว โอเคครับขอบคุณทีมงานทุกท่านนะครับ Thank you for everyone you help me today. Everyone is very strong and hard work. Okay, thank you from Myanmar come develop our country นะครับวันนี้ผมพามาดูอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ผมเลื่อนไปเมื่อกลางวันนี้นะ ตอนนี้มันเข้ามาติดกันแล้วนะครับ จำภาพที่ผมเคยบอกได้ไหมตอนนี้ segment ตัวที่6นะครับ segment ตัวที่7อยู่นี่นะแล้วก็ closure 2 เมตรอยู่ตรงนี้นะครับ ห่างกัน5 เมตรนะครับ ส่วน segment ตัวสุดท้าย segment รองสุดท้าย ครับอรุณสวัสดิ์ครับทุกๆคนครับวันนี้ผมมาที่ form trailer ตัวนี้นะเพื่อจะเลื่อนไปข้างหน้าเดี๋ยวตัวนี้ทีมงานกำลังเอาสายไฟนะครับ ไปต่อก่อนนะครับ ต้องต่อสายไฟก่อนไม่งั้นเดินไม่ได้นะครับ เดี๋ยวครับโอเคครับวันนี้เราจะมาเลื่อนตัว rail beam นะครับโอเค Cleaning good morning. โอเค say hi from Thailand to Myanmar. โอเค right now we are in Thailand Lopburi City. โอเค training เดี๋ยวต่อไปเราจะไปสร้างสะพานที่ประเทศพม่ากันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเตรียมตัวเลื่อนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคนที่จะเป็นโอเปอเรเตอร์ในการเสียบสลักนะครับ เดี๋ยวผมจะติดไฟก่อน ไฟนะครับ เริ่มต้นจากการกดปุ่ม โอเค ไฟมาแล้ว ถ่ายชีวิตประจำวันนะครับไลฟ์สไตล์ของเรานะครับ แล้วก็เปิดเข้าไปในตู้นะจังก็จะเจอเมนบอร์ดตรงนี้ นี่โอเคกล้องอ้าวเปิด โอเคทำงานแล้ว 3 2 1 ตอนนี้นะครับเราได้เลื่อนรางจากตรงโน้นมาตรงนี้แล้วนะครับปื๊ดมาถึงนี้แล้วครับ ตอนนี้หัวของรางนี่ขออนุญาตนะต้องยาวออกประมาณสัก20 เซนนะครับจากปลายนะจะ20 เซนโอเคครับ <laughs> ในกล้องอันนี้ครับเดินมาสุดตรงนี้เลยนะครับสังเกตตรงปลายเนี่ยฮะ เราจะต้องทำ ระยะให้ได้นะครับอย่างน้อยก็คือตัวที่เกาะนะครับตัวที่เกาะตรงตูดเนี่ยนะจะต้องมีส่วนที่ต้องยึดปลายเอาไว้นะครับเนี่ยครับก่อนที่เราจะเดินนะครับก่อนที่เราจะปลดเราต้องจัดรางให้ได้ center ก่อนนะครับเนี่ยรางเนี่ยต้องมาจับให้ได้ center แล้วก็ลองไม่อัด2แผ่นให้มันได้ space สักหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวหัวแจ็คจะติดปูนนะครับก่อนที่เราจะปลด tie down เนี่ยฮะสำคัญมากคือ tie down ตัวนี้มันยังปลดอยู่นะยังล็อกอยู่นะครับก่อนที่จะปลด tie down เนี่ยเราต้องมา ล็อกตัวสุดท้ายนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวต้องมาล็อกตัวนี้นะครับด้านหน้าสุดนะครับ ด้านหน้าสุดตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาล็อกอีกทีนี่ครับก่อนที่ เราจะปลดตัว tie down นี่นะ จะปลด release นะเราต้อง ใส่ตัวล็อกท้ายไว้ก่อนนะครับไม่งั้นกระดกลงน้ำเลยนะครับ โอเค นี่ก็เหมือนกัน นะครับใส่ตัวล็อก ท้ายแล้วเดี๋ยวอัดให้แน่นนะ อันนู้น มันตึงอยู่แล้วมันขันอัดมากเดี๋ยวออกไม่ออกตอนนี้หน้าได้แล้วนะพี่ระดับทั้งหมดฮะ เปิดว่าวเปิดว่าวเดี๋ยวเรา release น้ำมันนะ ตัวที่3เอาไปเชื่อดูนะ เอาวาล์วลงเอาเกลียวขึ้นเดี๋ยวจะ release แล้ว นี่ฮะ พี่สอนย้ายมันถึงบนโอเค เอาขึ้นดิได้ไหม เห็นไหมฮะ มีตัวใจกันหมุนขึ้นให้เหลือไว้สักเส้นหนึ่งเดี๋ยวจะ release เนี่ยไม่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันไม่ขาดเลยเนี่ย พอ ทีนี้ ดู ทีนี้นะ ไปเปิดเราว่ะ เห็นไหม ลงแล้ว ถอด copper เดี๋ยวพี่เอาน็อตลงก่อนเอาน็อตนั้นลงก่อนพี่ก่อนถอด เอาละกี่ข้าวฮะ เอาข้าวเลยพี่ โอเคตอนล็อกนี้เราล็อกด้านหลังสุดนะครับแล้วก็เปิดรูมนะครับเพื่อให้เกิดการวิ่งแล้วตอนนั้นเราก็ไปล็อกหน้าสุดนะครับตัวนี้เห็นไหมเราล็อกตรงนี้ล็อกตรงนี้ก่อนนะครับเราถึงจะเดินนะ เอารางลงไปนั่งที่ ล้อนั่งที่รางแล้วนะครับ ระยะได้แล้ว มาดูที่เราแกะแบบด้านหน้าแล้วนะดู เห็นไหมครับมันปริแล้วนะเราลดแบบมันก็จะปริอย่างงี้นะ เดี๋ยว มันจะปริเราปริแบบนี้แล้ว เราปีกด้านนอกนะครับ ต้องแยะหมดแล้วนะครับแยะหมดแล้ว แยะหมดแล้ว นี่ครับ แบบเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้เราลดแบบลงมาแล้ว แล้วตอนนี้ล้อนี่ก็ได้นั่งแล้วนะครับ ทั้งสองฝั่งนั่งแล้วก็ผมก็ลดแจ็ค นะครับทางนี้สังเกตดูนะผม ลอยเหนือ คอนกรีตแล้วนะครับสามารถเดินได้นะครับโอเค เอา เดินเดิน เดินไปได้หน่อยนะ เดินไปได้ประมาณ2 เมตรแล้วนะอ้าวไป โอเคครับตอนนี้เดินทางมาได้ครึ่งแล้วนะครับ อะไรใครบอกเครนพังอีกนะ พี่น้องครับตอนนี้เราเดินมาถึงจุดเป้าหมายของเราแล้วนะครับตอนนี้ ประมาณ5 เมตรนะ ผมขาดอีกนิดเดียวนะไฟดับ จุดที่ผมจะต้องล็อกแล้วก็ต้องเดินต่อไป นะครับอีก ประมาณ20 เซนนะ30 เซนนะครับนิดเดียว เดินไม่ถึงครับไฟดับก่อน <laughs> มีช่างไฟฟ้าเข้ามาย้ายเสาครับ เสาไฟของงาน กรมทางหลวงเนี่ยนะ เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับเราเดินอีกนิดเดียวจะถึงเนี่ยนี่โดดข้ามไปได้เลยครับฝั่งนู้นเนี่ย ข้างล่างครับข้างล่าง นะครับผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับนี่เห็นเท้าไหมเนี่ยยืนนี่นี่คือแม่น้ำนะครับตรงนี้ระยะห่างครับนิดเดียวครับครับโอ้โหนิดเดียวเลยครับ ผมจะยืนตรงนั้นให้ดูไม่ได้นะร่วง ดีครับดี ลายแจน ครับ20 เซนสุดท้ายนะครับของเราเดินนะ เชิญครับพี่ เปิดวาล์ว everyone สมบูรณ์นะครับ โอเคตรงนี้ก็สมบูรณ์แล้ว ล็อกเรียบร้อยนะครับล็อกเรียบร้อย นะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูตัวนี้ตัวหน้านี่กำลังพันแจ็คอยู่นะ โอเค พันแจ็คขาหน้าอยู่ พันแจ็คหน้าให้สุดนะครับขึ้นมาเดี๋ยว ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวดึงอีกหน่อย เนี่ย โอเค มือขึ้นให้สุดเดี๋ยวล็อก โอเค We have a Thailand staff and the workers. Okay, that's by the good guy. Okay. เอาละตอนนี้จบแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูข้างล่างว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวตอนเย็นนะครับวันนี้ผมพามาดูอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ผมเลื่อนไปเมื่อกลางวันนี้นะ ตอนนี้มันเข้ามาติดกันแล้วนะครับ จำภาพที่ผมเคยบอกได้ไหมตอนนี้ segment ตัวที่6นะครับ segment ตัวที่7อยู่นี่นะแล้วก็ closure 2 เมตรอยู่ตรงนี้นะครับ ตัว segment ตัวสุดท้าย segment รองสุดท้าย segment รองสุดท้ายตัวสุดท้ายตัวนี้สุดท้ายนะครับตอนนี้ก็คือ เกือบเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยว stage สุดท้ายที่เราจะได้ ทำ segment หมายเลข7แล้วก็ตัว closure unit นะฮะโอเค